สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปของแม่หมอ หมอทิพย์ปณิชานะ แม่หมอไม่ค่อยมีเวลามาอัดคลิปนะคะ เนื่องจากมีงานประจำที่ทำอยู่แล้ว แต่ว่าการอัดคลิปเปิดไพ่เป็นงานอดิเรกแม่หมอว่างจริงๆ จะเข้ามาอัดให้เพื่อนๆได้รับ ฟังกันนะคะ ซึ่งวันนี้แม่หมอก็ตั้งหัวข้อที่ว่า ลักษณะเนื้อคู่ คนที่จะเข้ามาในชีวิตประจำวันของคุณ เป็นเป็นอย่างไรนะคะ เป็นคนแบบไหน แม่หมอวันนี้ มีกองไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามกองนะ ได้แก่กองแรก เจ้าสิงโตน่ารักน่ารักกันนะคะ และกองที่สองเจ้าเต่า และกองที่สาม เจ้าเสือนะคะ แม่หมอมี หัวข้อมาให้เลือก และมีการทำไพ่ขึ้นมาสามกอง เป็นไพ่เกี่ยวกับ Pick a Deck ให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้เลือกกันแบบสนุกสนุกขำๆนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เพราะทุกคนมีจิตจำนงอิสระเป็นของตัวเองนะ ดังนั้นการเปิดไพ่มีผลตั้งแต่ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปของแม่หมอ จนถึง สามถึงหก เดือนนะ อย่าเอาไปตัดสินในชีวิตประจำวัน ขอให้เพื่อนๆทุกคน มีสติ มีความคิดเป็นของตัวเอง ฟังแบบสนุกสนุกขำๆ เพื่อนๆ ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ ขอให้เพื่อนๆทั้งตั้งจิตอธิษฐาน หลับตา เลือกไพ่กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม เมื่อเลือกแล้ว เลือกได้เลยค่ะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะ เจ้าสิงโตน้อยของเรานะคะ ไพ่ได้ถูกทำการเลือกไว้หมดแล้ว แม่หมอจะเปิดไพ่ให้เพื่อนๆ และอธิบายตามไพ่ดังนี้นะคะ ค่ะ ไพ่กองที่หนึ่ง เจ้าสิงโตน้อย ใบแรก The Tower ใบที่สอง The High Priestess ใบที่สาม แปดเหรียญ ใบที่สี่ Page of Cups ใบที่ห้า หกดาบนะคะ แม่หมอต้องบอกว่า เนื้อคู่ของคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่ง เจ้าสิงโตน้อยของเรา น่าจะเป็น คนที่ เพื่อนๆเนี่ยเคยคบกันมาแล้วนะ แต่ว่าด้วยเหตุผลอันใดไม่รู้ อาจจะความรักจบลงแบบฉับพลัน เกิด The Tower ขึ้น นะตึกพัง ย่อยยับ เลิกกันอย่างกระทันหันรวดเร็ว แต่เนื่องจากว่า ผู้ชายคนเนี้ย คนถือเหรียญเขายังมี ความรัก และรอการที่จะหยิบยื่น เหรียญให้คุณ หยิบยื่นถ้วยให้คุณตลอดเวลา เขาไม่เคยลืมคุณเลย เขายังเก็บคุณไว้ในความทรงจำ เก็บเราไว้ในความมืด เก็บเราไว้เป็นเงาของเขาในตลอดเวลา แม่หมอต้องบอกว่าสาเหตุที่ คุณกับเขาต้องเลิกลากัน อาจจะเป็นเพราะ ผู้ชายคนนี้ ที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่ในอนาคตเราเนี่ย อาจจะเป็นคนที่เราเคยคบกันมาและมีปัญหากัน เลิกกันแบบกระทันหัน นะวิมานพังถล่มทลายไป โดยไม่ทันตั้งตัว แต่ตอนเนี้ย เขาไม่เคยลืมเราเลย ความในใจของเขา เขายังเห็นภาพเราทุกวันทุกวัน ลืมไม่ได้ ลืมไม่ลง เดี๋ยวเขาจะมีการติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ แม่หมอดีใจกับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ด้วยนะ เขาจะมีการติดต่อสื่อสารมาหาเรา ถ้าเพื่อนๆได้ คุยกับคนที่เป็นคนต่างชาติต่างศาสนา เนี่ยเขาต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาเพื่อนๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวแม่หมอขอขยายตัวตนของผู้ชายคนนี้หน่อยนะ ขยายตัวตนไพ่ใบแรก หกไม้เท้า ใบที่สอง สองถ้วย ใบที่สาม สิบดาบ อืม เกิดสิบดาบขึ้น แม่หมอต้องบอกว่า นะ ผู้ชายคนนี้ เขาทำให้คุณต้องทุกข์ทรมานใจ ทิ่มแทงเราสิบดาบนอนจมกองเลือด จะลุกก็ลุกไม่ได้ แต่ไฉนเล่าผู้ชายคนนี้เขาก็ไม่ลืมเรา เขายัง มองคุณอยู่ห่างๆ มองคุณอยู่ในระยะไกล จะหาจังหวะหาโอกาสที่จะเข้ามาสร้างสัมพันธไมตรีมาขอคืนดีกับเรา มาหยิบยื่นถ้วยให้เรานะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ จากความรักที่เป็นความลับไม่ยอมเปิดเผย ทั้งที่เราเป็นคนที่หน้าตาดีสวยมีออร่านะ นั่งอยู่แบบสง่างาม แต่ทำไมเล่ามาคบฉัน ทำไมต้องให้อยู่ในเงาของดวงจันทร์ อยู่ในที่ลับ อยู่ในความมืด เปิดเผยไม่ได้ ฉันไม่ยอมและ ฉันอยู่กับความทุกข์ทรมานที่ยาวนาน เธอ เธอเพิ่งจะนึกถึงฉันได้ตอนนี้หรือไง น่ะ แม่หมอดราม่าเล็กน้อยเนาะ <laughs> แต่ให้เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ คุณมั่นใจได้เลย ผู้ชายคนนี้เขาไม่เคยลืมคุณเลย เตรียมและ เตรียมจะเดินทางล่องเรือมาหาคุณละ ในอีกไม่ช้านี้ แม่หมอต้องบอกว่าไพ่ True Love เกิดขึ้น คือลักษณะเหมือนไพ่สองถ้วย เขาจะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณ อ่ะ ฉันขอคืนดีเธอนะ เธอให้อภัยฉันนะ อะไรประมาณนี้ แม่หมอขอขยายไพ่อีกสามใบนะ สำหรับตัวตนผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้ อ่า บอกไว้เลย ความรักของคุณกับผู้ชายคนนี้ที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่ในอนาคตของคุณ King of Pentacles ไพ่ราชาถือเหรียญนะ และ The Hangman Page of Wands แม่หมอต้องบอกเลย เขายืนมองดูคุณด้วยความอาลัยอาวรณ์ นึกถึงวันเก่าๆที่ผ่านมา แต่ด้วยสถานการณ์ที่ว่าเกิดความรักพังสลายลง จะทำยังไงดี คุณก็ไม่อยากจะคุยด้วย ไม่อยากจะติดต่อสื่อสารด้วย จะมาขอคืนดี ก็ไม่อยากจะพูด อยากจะคุย นอนห้อยหัวตัวเองอยู่ The Hangman เกิดขึ้นเนาะ ขยับไปไหนก็ไม่ได้ ผูกไว้ จะไปหาใครอีก จะมองหาใครอีกก็ไม่ได้ นึกถึงแต่คุณ นึกถึงผู้หญิงคนนี้ ที่เป็นคนที่มีออร่าหน้าตาดี จิตใจดี เป็นคนอบอ้อมอารี สวยสง่าในแบบที่เขาชอบ แต่ด้วยเหตุการณ์ที่ผ่านมามา ทำให้คุณเสียใจ เจ็บปวด ทุกข์ทรมานจิตใจ ต่อไปนี้เขาจะมาหยิบยื่นถ้วยให้ความรักกับคุณ จะมาสานสัมพันธ์ที่ดีกับคุณนะ คุณจะได้รับชัยชนะนะ เนื้อคู่ของคุณในอนาคตรอเขาหน่อยนะคะ รอหน่อย เขายังไม่ได้ไปมีใครนะ เขารักคุณเนาะ แต่ด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบไม่กล้าเปิดเผย อยู่นิ่งๆ เงียบๆ ไม่ค่อยพูด แต่ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่มีฐานะดีนะ มี แม่หมอต้องบอกว่าถ้าตอนนี้คนที่เราเคยคบมาแล้วต้องเลิกกันเนี่ย เขากลับมาเป็นคู่ในอนาคตของเรา เขาน่าจะ เป็นคนที่เป็นคนที่มีความขยันในการทำงาน เป็นคนเอาจริงเอาจังกับการทำงาน หากตอนนี้เขายังไม่มั่นคงการงานหรือว่าการเงิน แต่ตอนไปในอนาคตผู้ชายคนนี้จะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยมากนะ แม่หมอบอกไว้เลย นะ เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดไพ่ทูตสวรรค์ ช่วยขยายให้กับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเจ้าสิงโตน้อยของเรานะคะ ใบแรก Against of Miracle ใบที่สอง Seven Daily Sin ใบที่สาม A Change Rapper แม่หมอต้องบอกว่าทูตสวรรค์เขาอยากบอกเราว่า สิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรื่องเลวร้ายต่างๆที่เราเจอมาทั้งหมดเจ็ดประการ สิ่งต่างๆความเลวร้ายที่มนุษย์ได้กระทำขึ้นสร้างขึ้น เขาบอกว่า เราจะถูกโอบอุ้ม ด้วย เหล่าเทวทูตเหล่านางฟ้าเข้ามาช่วยเหลือเรา เพียงแค่เราเปิดใจ Open your heart and express a miracle เปิดหัวใจของคุณนะ รอรับการกลับมาของผู้ชายคนนี้ คนที่ทำให้คุณต้องเสียใจ คนที่ทำให้คุณต้องเจ็บปวด เขาจะกลับมาหยิบยื่นถ้วยให้คุณ นะ แม่หมอขอให้คนที่เลือกไพ่กองนี้ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ เพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองนี้นะ ดีอีกแล้ว อืม แม่หมอยินดีด้วยนะคะ แม่หมอขอจบคลิปนี้ แล้วก็เพื่อนๆที่รับฟังคลิปที่สอง ก็ขอให้รับฟังแม่หมอได้เลยนะ เป็นกำลังใจให้ กองที่หนึ่งนะ อืม ดีอีกแล้ว ดีใจด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มาที่ กองไพ่กองที่สองนะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอ นี่เป็นการเปิดไพ่แบบ Pick a Deck ในหัวข้อที่ว่า ลักษณะเนื้อคู่ในอนาคตของคุณ เป็นเช่นไรนะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองเจ้าเต่าน้อย ไพ่ได้ทำการเปิด เปิดไว้หมดแล้ว และหมอหมอจะเปิดไพ่แต่ละใบให้เพื่อนๆได้ฟังกัน และอ่านตามไพ่ให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ใบแรกก็คือ สิบถ้วย ใบที่สอง Page of Pentacles ใบที่สาม Queen of Pentacles ใบที่สี่ Queen of Cups แม่หมอเลี้ยงไพ่ไม่ค่อยตรงเนาะ <laughs> ใบที่ห้า The Empress แม่หมอต้องบอกว่า เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สอง น่าจะมีเนื้อคู่ที่เป็น เอ่อ อาจจะเด็กกว่าหรืออายุมากกว่า อายุแตกต่างกันน่าจะไม่เกิน สี่ถึงห้า ปี แต่ต้องแม่หมอต้องบอกว่า อืม คู่ของคุณในอนาคตนี้ จะเป็นคนที่ มีออร่าหน้าตาดี เป็นคนที่เก่ง ทั้งงานนอกบ้านในบ้าน พูดง่ายๆ ถ้าผู้ชายที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอนี้นะคะ ถ้าคุณเลือกไพ่กองนี้ อืม ดีจังเลย คุณจะได้ภรรยาที่เป็นแม่บ้านศรีเรือน ทำงานเก่งทั้งนอกบ้านในบ้าน ทำกับข้าวกับปลา พูดง่ายๆ เป็นแม่ของลูกเราได้สบายๆ เธอทำงานเก่ง แต่ลักษณะคือจะเป็นคนที่จิตใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นลักษณะของ เอ่อ ผิวอวบ เอ่อ หุ่นท้วมๆ เอ่อ ผิวค่อนข้างขาวนะคะ ลักษณะของ เนื้อคู่คนที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ย จะเป็นคนที่ว่า หากมีครอบครัวเขาจะดูแลครอบครัวอย่างดี เป็นคนที่ขยันทำงานเก็บเงิน มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาใส่ตัว เป็นคนที่พูดน้อย แต่เป็นคนจริงจัง เป็นคนที่นิ่ง อยู่เฉยๆ ลักษณะที่ นิ่งเงียบ แต่การเงินของเขามั่นคงนะคะ เนื้อคู่ของคนคนนี้ ถ้าคุณได้คบกับคนคนนี้ คุณจะมีแต่ความสุข มีแต่ความโชคดี มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัว หน้าแม่หมอขอขยายไพ่ตัวตนของ คู่ของคน ที่เลือกไพ่กองที่สองนะ เจ้าเต่าน้อย สิบเหรียญ สี่ถ้วย Queen of Wands แม่หมอต้องบอกว่า คนที่เข้า มาเป็นคู่ของคุณในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้ เขาเป็นคนที่มีฐานะการเงินการงานที่มั่นคง มีความมั่งคั่งร่ำรวย และมีความ เก่งทุกด้าน เป็นแม่บ้านศรีเรือนเนาะ ใครได้เป็นครอบครัวคนนี้ดีมากเลย แม่หมอดีใจกับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะ ไพ่เปิดออกมาดีทุกใบเลย แต่ว่าตอนนี้คู่ของคุณเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะ คิดเยอะคิดมาก เขามีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตเยอะแยะ แต่ทำไมนะเขาถึงมาชอบคุณ มีมือจากสวรรค์หยิบยื่นถ้วยให้ เห็นไหมคะ ผู้ชายคนนี้ก็ นั่งมอง มือกอดอกนิ่งเงียบ แสดงให้เห็นว่าลักษณะเนื้อคู่ของคุณจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยพูด คิดมากคิดเยอะเรื่องมาก คิดพิจารณาแล้วพิจารณาอีก อ่า ถ้าเราอยู่ด้วยบางทีเราคิดโหจะอึดอัดหรือเปล่าเนี่ย ได้มาเป็นคู่เนี่ย ระเบียบเกินไปหรือเปล่าเนี่ย แต่จริงๆผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนที่วางแผนชีวิต วางแผนครอบครัว มีความที่มั่นคงมั่นคั่งในฐานะ เออ ถ้าเป็นผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ก็ มีฐานะการเงินการงานที่ดี มีความร่ำรวยเนาะ ดังนั้นใครได้มาเป็นคู่รับรองสบายแน่นอนนะแม่ผอขอเปิดไพ่ ขยายตัวตนของคนคนนี้อีกคนหนึ่ง คนที่เข้ามาเป็นคู่ของคุณเนี่ย เขาน่าจะ เป็นคนที่ เคยเจ็บปวดกับความรักมา ดังนั้นเขาจึง ไม่ค่อยไว้ใจในความรัก เขาจะเลือกมากเลือกเยอะ พินิจพิจารณาเยอะแยะ แต่ว่าการที่เขา มาเจอกับคุณเนี่ย เขากับ มัน มันเป็น ห่วงของสวรรค์เนี่ย มันเหมือนว่าคุณได้รับการปลดปล่อยจิตวิญญาณ คุณกับเขาเคยเป็นคู่กันมาตั้งแต่ในอดีตชาติ และโลกให้คุณกับเขาได้วนเวียนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ยังไงซะ คนที่เป็นคู่ของคุณในอนาคตเนี่ย เขาเป็นคนที่หน้าตาดี มีออร่า เป็นคนที่เก่งทั้งงานนอกงานในบ้าน ถ้าคุณได้เจอเขา เขาจะสร้างความสุข ความมั่งคั่งร่ำรวยให้คุณ สร้างฐานะ สร้างครอบครัวให้คุณ ถึงแม้ในใจเขาอาจจะมีปมในใจและเป็นคนที่เลือกมากเลือกเยอะ พินิจพิจารณา แต่ว่า เมื่อถึงเวลาแล้ว สวรรค์ เหล่าเทวทูตทั้งหลายปลดปล่อยให้คุณกับเขาเนี่ยได้วนกลับมาเจอกัน ไพ่ The World เกิดขึ้นนะ แม่หมอต้องบอกว่าแบบนี้ ดังนั้นคนที่เลือกไพ่กองนี้ขอให้ไว้วางใจกับทูตสวรรค์ แม่หมอจะขอขยาย ทูตสวรรค์ไพ่สามใบนะคะ นะใบแรก Peacock ใบที่สาม Unicorn Dragon ไพ่ทั้งสามใบนี้เกิดขึ้น แม่หมอต้องบอกว่า ทูตสวรรค์บอกว่า คุณ ต้องกล้าเผชิญกับความเป็นจริง สิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา ไม่มีอะไรที่น่ากลัว You stand in with ไพ่ยูนิคอร์นบอกว่า การกล้าเผชิญ การกล้าตัดสินใจ จะทำให้เราสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการนะ แม่หมอต้องบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้คนที่กองที่สอง ไพ่ที่ออกมาเป็นไพ่ดีทุกใบนะ เนื้อคู่ที่เราจะได้เจอเราเลือก อืม การเปิดไพ่เป็นการเปิดไพ่โดยรวม ซึ่งสามารถ มีผลตั้งแต่วันที่เปิดไพ่ที่เพื่อนๆเข้ามาดูคลิป ไปจนถึงสามเดือนถึงหกเดือนนะคะ หากเพื่อนๆได้เจอเนื้อคู่คนที่เข้ามานี้ลักษณะตามที่แม่หมอบอก ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการพิจารณาดูนะคะ เพราะแม่หมอเปิดไพ่เป็นการโดยรวม ถ้าอยากให้แม่นยำต้องเปิดไพ่ดูเป็นการส่วนตัวนะ นะ แม่หมอก็ขอจบคลิปการเปิดไพ่ กองที่สองนี้เพียงแค่นี้นะ ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม และตัดสินใจนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ พบกับแม่หมอกองที่สามต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สาม เจ้าเสือน้อยของเราเนาะ แม่หมอจะทำการเปิดไพ่นะคะ ไพ่ได้เลือกไว้ให้หมดแล้ว แม่หมอจะอ่าน ตามไพ่ให้นะคะ ว่าออกมาเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรก Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ ใบที่สอง หกถ้วย ใบที่สาม สี่ดาบ ใบที่สี่ หกเหรียญนะคะ ใบที่ห้า Wheel of Fortune แม่หมอต้องบอกว่า เพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สาม เนื้อคู่ของคุณในอนาคตในหัวข้อ Pick a Deck ที่แม่หมอตั้งขึ้น ดูเป็น guideline ดูแบบขำๆนะ อย่าไปจริงจังซีเรียส แม่หมอต้องบอกว่า เนื้อคู่ของคุณที่เลือกไพ่กองที่สามนี้ เขาบอกว่า เป็นคนในอดีต เป็นคนที่ คุณรู้จักมานานแล้วอ่ะ เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยมัธยม puppy love สมัยเด็กๆประถม หรือเป็นคนเก่าที่เราเลิกลากันไปแล้ว มีการหยุดนิ่งไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันแล้วเนี่ย เขาจะกลับมาหาคุณอีกนะ คนที่เลือกไพ่กองที่สาม เนื้อคู่ของคุณในอนาคต Wheel of Fortune เกิดขึ้น เขาบอกว่ามันเหมือนวงล้อแห่งโชคชะตา จะทำให้เขาเนี่ยกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแม่หมอต้องบอกว่า คุณกับเขาน่าจะมีปัญหากัน คือด้วยระยะทางหรือว่าความแตกต่างของอายุหรือความแตกต่างของวัฒนธรรม ความแตกต่างของฐานะ ทำให้คุณกับเขาต้องเลิกการติดต่อกันเกิดขึ้น แต่เมื่อถึงเวลาแล้ว กงล้อแห่งโชคชะตา เขาจะหมุนให้คุณได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเป็นเนื้อคู่ในอนาคตของเพื่อนๆนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ แม่หมอขอขยายไพ่ตัวตนของคู่ของคุณอนาคตสามใบนะ ใบแรก The Empress แม่หมอต้องบอกว่า อืม ถ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาชมคลิปนี้ อืม เนื้อคู่ของคุณน่าจะเป็นคนที่มีออร่าหน้าตาดีนะ เป็นคนที่เก่งงานนอกบ้านในบ้าน เป็นคนที่จัดการได้ทุกเรื่อง พูดง่ายๆ ถ้าคุณผู้ชายที่ได้ไพ่ตรงนี้คู่ของคุณเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ขยันขันแข็งแม่บ้านศรีเรือน เป็นคนที่ดูแลครอบครัวได้ดี เก่งงานนอกงานในบ้าน เป็นคนหน้าตาดีจิตใจดี และเป็นคนที่มีความมั่งคั่งมั่นคงทางการเงินด้วยนะคะ ใบที่สอง The Magician เขาเป็นคนที่อย่างรู้ฟ้าดิน เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมรู้ทุกเรื่อง ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่มีสัญชาตญาณจิตวิญญาณ เป็นคนที่มีเซนส์แรง เป็นคนที่สามารถรู้อะไรได้ล่วงหน้านะ เนื้อคู่ของคุณเนี่ย ใบที่สาม The High Priestess ต้องบอกก่อนว่า เหตุการณ์ที่ผ่านมา ตัวตนของคนคนนี้เนื้อคู่คุณเนี่ย คุณอาจจะคบกับเขา แต่ว่าคือคบลักษณะแบบไม่เปิดเผย ให้ให้คนคนนี้อยู่ในเงามืดอยู่ในความลับ ทั้งที่คนคนนี้เป็นคนมีหน้าตาดีออร่า เป็นคนสวยมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม แต่ชนะทำไมไฉนเล่า คุณถึงไม่ยอมเปิดเผยหรือว่า ผู้หญิงคนนี้เขาจึงแบบ อื้อหือ The Empress เกิดขึ้น ใจเขาจึงต้องเหมือนว่าห่างจากคุณไป คุณก็นอนไม่หลับคิดถึง คนคนนี้เป็นคนที่คุณคุ้นเคย เป็นคนที่เคยคบกันมาแล้ว เป็นรักเก่าของคุณตั้งแต่ในสมัยเด็กในสมัยประถมในสมัยมัธยม หรือเป็นคนที่อยู่ไกลกันแล้วได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เนื้อคู่ของคุณแม่หมอบอกไว้เลยนะ เป็นคนคนนี้ เป็นคนมีออร่าหน้าตาดี เป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่นิ่งๆนะคะ เธออาจจะดูลึกลับ ดูซับซ้อน ดูยาก แม่หมอขอขยายตัวตนของเนื้อคู่ของคุณอีกสามใบนะ The Moon เกิดขึ้น Queen of Cups สี่ถ้วย ต้องบอกว่า คนคนนี้ คนที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณเนี่ย เขาเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะ เป็นคนละเอียดรอบคอบ เลือกมาก แต่ว่าคู่ของคุณเนี่ยจะได้กลับมาคืนดีกัน เนื่องจากหน้านี้เขาอาจจะมีปัญหาทะเลาะกับคุณ มีเรื่องบางเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน อาจจะมีเรื่องที่ต้องทะเลาะกัน เรื่องที่มีความลับเปิดเผยไม่ได้อะไรนี่แหละ แต่เดี๋ยวเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทำให้คุณกับเขาเนี่ยได้มาปรับความเข้าใจกัน ได้มาดูแลกันอีกครั้งหนึ่ง ได้มาเป็นอนาคตของกันอีกครั้งหนึ่ง เขาจะสร้างความสุขความสมบูรณ์ให้คุณ ให้คุณได้กลับมาเป็นคนในครอบครัวของเขาอีกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สามนี้ไว้วางใจ แม่หมอขอขยายไพ่ทูตสวรรค์ต้องการบอกอะไรกับคุณอีกสามใบนะ Intuition ใบแรก ใบที่สอง Peacock ใบที่สาม Variation แม่หมอต้องบอกว่าทูตสวรรค์ นางฟ้าเทวดาทั้งหลายต้องการบอกคุณว่า ขอให้คุณหันมามีความสุข เชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง เมื่อคนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ขอให้คุณใช้สัญชาตญาณของคุณพินิจพิจารณา ใช้ความคิดของคุณว่าคุณจะกลับไปคบกับเขาอีกหรือไม่ คนคนนี้ที่คุณเลิกลากันไปแล้วหรือหยุดนิ่ง ความสัมพันธ์หยุดนิ่งไม่ได้คุยกัน เมื่อกลับมาเจอกันอีกหนหนึ่ง คุณจะให้โอกาสเขาหรือไม่ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้นะคะ กับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม การเปิดไพ่เป็นการเปิดไพ่โดยรวม ซึ่งแม่หมอไม่สามารถตัดสินใจให้คุณได้ แต่ขอให้คุณเชื่อในเหล่าเทวทูตสวรรค์ที่เข้ามาช่วยเหลือคุณแนะนำคุณ ขอให้คุณหันมามีความสุขกับตัวเอง พินิจพิจารณาใช้สัญชาตญาณของคุณ กับคนที่จะกลับเข้ามาให้คุณเป็นคู่ของคุณในอนาคตที่วงเวียนโชคชะตา กงล้อแห่งโชคชะตาหมุนเขากลับมาให้คุณอีกครั้งหนึ่ง ขอให้คุณพิจารณาและตัดสินใจ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้นะคะ การเปิดไพ่มีผลตั้งแต่วันแรกที่เปิด สาม เดือนถึง หก เดือนนะคะ ค่ะ แม่หมอก็ขอให้คนที่เข้ามาดูคลิปแม่หมอ แม่หมอไม่ค่อยมีเวลา ซึ่งหากว่าครั้งใดแม่หมอจะอัดคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจให้แม่หมอได้มีกำลังใจในการทำงาน โดยการกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามแม่หมอเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ค่ะ แม่หมอขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ค่ะ สวัสดีค่ะ